แปดจุดสามศูนย์ น วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แก้มือครับ เมื่อคืนนี้ ของไส้ไก่ ยามเบ็ดรอบสองทุ่มกับรอบเช้า ไม่หมานครับ ไม่ได้สักตัวเลย วันนี้หอยพร ขอแก้มือบ่อนี้ครับ บ่อนี้ปลาช่อนเยอะครับ ตัวใหญ่ๆนะเนี่ยเอามาปล่อยเยอะด้วย นี่ครับ
ได้เนาะพอดี
เออ เหยื่อปูเหมือนเดิม ข้างใน เหยื่อปูเหมือนเดิมครับ แก้มือกลางวันเลย ล่อกลางวันเลย ใส่ใส่จมไปเลย อืม นี่ตัวใหญ่หยบหยบเลยนะ
นี่คิดเลยนี่สดนี่
นี่แหละ กดกวาดออกก็ได้ องคลักษ์ สายฝน นี่ครับ ลูกพันหลังครับ พันหลัง ปิดตำนานไปละ มดลูกอักเสบครับพันหลัง ตายไปละ ทิ้ง ทายาทไว้สองสี่ตัว
บ่บ่จมเลยนะ สาม
สายฝนสายทานสายน้ำแล้วก็น้องขนุนครับ สายฝนสายทาน ประจำการโคกหนองนาครูหมันฟาร์ม อีกสองตัวครับสายน้ำขนุน หรือเด้งดึงครับตัวที่พิการ ประจำการ สวน พานเหาครับ ติดแม่น้ำมูล นี่ครับ แก้มือกลางวันไง คือบ่จมวะมันมันตายปะ แก้มือกลางวันครับแปดหลังเลย
มีเหยื่อบ่ มีสีกระดูก
อืม ลุ้นกลางวันเลยครับ ต้องต้องเว้นโมแน่เนาะอาจจะกินนี่เนาะ
ต้องเยอะ
นี่ครับต้นยาง ติดบ้างตายบ้างครับ ในยอดน้ำแน่ว่าคือต้นยางนี่ไหม ต้นยางนี่ยอดน้ำเยอะไปดิ
รอด้วยหัวก่อน
เออ ยอด รอเลี้ยงเลย กดกวาดจอกของเราก็ได้ กดกวาดจอกเอา เออจอก จอกมันเจ้าขึ้นอยู่จอก บางที่ไอ้เขาเห็นเขาเขาแป้นหลายมันก็บ่มาเลยเนาะ มันมาโคกๆอยู่เลย
บ่เคยเอา ออกจักเทื่อเลยเนาะปลาเก่าเนาะ
บ่
มีคัดให้หรอก
เขามาปล่อยหลายอยู่เลย เขามาปล่อยมันเป็นสิบโตนบ่ ตอนนั้นนี่
ก็พอพอเนาะ
พระเอกเบล ใส่เบ็ดได้อยู่สิสิเบ็ดได้อยู่บ่อเพิ่นน่ะนะ ตัวดำๆตัวใหญ่เลย มีเวลามา สร้างต้นไม้ ต้นละล่างหลาย
ตัวนี้แป้งเนาะ
อ๋อต้นนี้บ่ตายเว้ย ติดอยู่หน่อยเนาะ
ติดติด
ติดอยู่ครับนี่ต้นยาง ป่ายาง
หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละเนาะ
อืม
ได้ไปกับตัวใดบ่แข็งแรงก็ตายไป
อืมติดอยู่ นี่ติดอยู่ นี่ใส่ขานี่ไก่ไก่ฟัง รอลุ้นนะครับ รอลุ้นรอลุ้น แก้มือ เหยื่อปูเหมือนเดิมครับ